สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ อยู่กับเซลฝ้ายอีซูซุนครหลวงสาขาพระราม2เช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมเป็นตัวรถ Cab 4 SDA โฉม 2023 นะคะ ที่มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของโฉม 2023 ก็คือจะเป็นพวงมาลัยมีเดียหน้าจอขนาด 7 นิ้วพร้อมกล้องหลังนะคะ แล้วก็สีเพิ่มเข้ามาเป็นสีทอลัมโบ สีขาวคันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 716,000 บาท ถ้าเป็นสีบรอนซ์และสีทอลัมโบนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 723,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้มีเกียร์ออโต้ให้ด้วย เกียร์ออโต้นะคะ บวกจากราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 40,000 บาทนะคะ ตอนนี้น้องฝ้ายจัดโปรนะคะ ออกรถ Cab 4 SDA นะคะ พร้อมล้อแม็กขนาดขอบ 18 นิ้วโหลดจัดทรงนะคะ อยู่ที่ดาว 39,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 10,800 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 พรบค่าจดทะเบียน อุปกรณ์รอบคันนะคะ ฟิล์มเซรามิก กันร้อนอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ที่เบอร์โทรน้องฝ้ายได้เช่นเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้พิจารณานะคะ คันนี้นะคะก็ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้า 40 รอบคัน 60 นะคะ โหลดจัดทรงอยู่ที่หน้า 2 หลัง 3 นะคะ ใช้เป็นล้อแม็กนะคะ สีดำเนาะ น็อตดุมครอบเบรกเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะคันนี้ขนาดยางอยู่ที่ 255/50 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็รวมอยู่ในโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ วันรับรถนะคะ จะจ่ายอยู่ที่ 39,000 บาท บวกกับ 3,000 บาท เป็นมัดจำป้ายแดงนะคะ ในส่วนของมัดจำป้ายแดงลูกค้าก็จะได้คืนหลังจากเปลี่ยนป้ายนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าขอเพิ่มเติมมาในส่วนของ เบ้ามือนะคะ แล้วก็มีกรอบป้ายไทเท แล้วก็มีค้ำท้ายไทเทนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กระบะไลเนอร์มีให้ในโปรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ในบางท่านนะคะ จะสอบถามว่าตัวนี้มีสเปคแคปไหม สเปคแคปมีนะคะ มีเป็นกระบะ 2 ประตูพร้อมกับแคปเปิดได้นะคะ จัดโปรอยู่ที่ดาว 29,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มารับรายละเอียดได้เพิ่มเติม สเปคเดียวกันเลยค่ะกับ 4 ประตูนะคะ ขอมาจัดให้นะคะ ใครสนใจก็แจ้งน้องฝ้ายได้เลยเนาะ สวยๆค่ะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ 23 กุมภานะคะ ก็ส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะคะ วันที่ 24 กุมภานะคะ เลิกดีลูกค้ารับที่ 9:09 น.นะคะ เดี๋ยวจะเอา บรรยากาศมาลงใน YouTube Short ให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถงบน้อยนะคะแล้วก็ผ่อนไม่สูงมากนะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมคลิปอยู่นะคะกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องทางของน้องฝ้ายไว้ด้วยนะคะโปรโมชั่นต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะคะโปรอะไรนะคะเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ชมเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะคะสวัสดีค่ะ